คลิปนี้จะพามาเปิดใช้งาน DLSS สำหรับ Windows 11 นะครับ บางคนใช้พวกโปรแกรม DLSS อย่าว่าโปรแกรมเลยมันเป็นส่วนเสริมของการ์ดจอใช่ไหมฮะ RTX 3050 4050 60 แบบนี้ มันเปิดแล้วมันใช้งานทำไมมันในเกมมันมีขึ้นให้ มันเปิดไม่ได้ครับบางคนงงนะฮะหรือว่าบางคนใช้โปรแกรม Lossless Scaling แล้วมันไม่ทำงานครับ มีคำตอบนะครับ คลิปนี้ ถ้าเป็น Windows 10 Windows 11 นะครับ เราคลิกขวาที่จอว่างๆนะครับ ที่หน้าจอแล้วมาตรงที่ Display Setting นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเห็นคำว่ากราฟิกตรงนี้อยู่นะครับ มาตรงนี้นะครับ ก็จะเจอตรงนี้ที่เขียนว่า Optimization for Windows Game นะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันเป็น off อยู่ครับ ถ้าใคร off แบบนี้ให้ทำการเปิดนะครับ ครับ แค่นี้เลยครับ คุณจึงจะสามารถเปิดใช้งานระบบ DLSS ได้นะครับผม